Mannature Lab ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต โทร
หลังหลังจากดูแลตัวเองด้วย ketogenic diet สักช่วงสั้นๆเนี่ยค่ะอาการเขาก็ ดีดีขึ้นนะคะ
น้องดีนทานน้ำมันมะพร้าวเข้าไปทำให้เซลล์มะเร็งอดตาย แต่สำหรับวันนี้อาจารย์มีกราฟตัวใหม่ แล้วเรื่องนี้อาจารย์ได้ได้คุยได้บอกทางพ่อแม่น้องดีนหรือยังคะ
อ่า
ได้อธิบายอะไรยังไงบ้าง
ยังค่ะก็ก็ก็จะมาอัดเทปอันนี้แหละค่ะก็เลยก็ก็เลยต้องหาเรื่องมาไง
อ่า อ่าฮะ
<laughs> ก็เลยก็เลยได้ได้ได้
<laughs> งั้นแฟนๆรายการเปลี่ยนก่อนป่วยช่วง
ได้
Mannature Lab ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดี ได้รู้ผลก่อนเจ้าตัวอีก
เออได้ได้เห็นก่อน ใช่ แปลว่า ดี เอ็น เอ ป่วยน้อยลง ถ้า ดี เอ็น เอ ป่วยน้อยลง เซลล์เซลล์ที่ป่วยก็ก็ถูกกำจัดไปบ้างแล้วอ่ะมันตายไปอะไรไปก็หลุดออกไปจากร่างกายแล้ว
การกลายพันธุ์ลดลง
นะ
เซลล์ที่ป่วยก็ลดลง
อ่าใช่
ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีมากๆเลย
เป็นข่าวดี
อืม
ค่ะก็ เอ่อ ไอสิ่งที่เอ่อทีมอาจารย์ปานเทพคุณคุณจุ๊บเนี่ยดูแลเนี่ยน้องน้องดีนเนี่ย เอ่อถ้าเห็นข้อมูลนี้ต้องดีใจ
อือฮึ
เพราะว่าเขากำลังประสบความสำเร็จนะคะเราก็เป็นเพียงแค่มาตรวัดให้เป็นไม้บรรทัดวัดให้
อ่าฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์คล้ายจะไปวิเคราะห์ทั้งหมดให้นะคะคือคือตอนนี้คนตรวจเยอะมากแล้วก็ไอ้ bioinformatics เนี่ยทีมยังไม่แข็งแรงก็มีอาจารย์คล้ายทำอยู่อยู่แข็งแรงอยู่คนเดียวตอนนี้การแปลผลการอะไรเนี่ย
แต่แต่หนูมองว่าในเรื่องของ อะไรก็ตามที่มันดีขึ้น ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรจะร่วมกันให้กำลังใจแล้วก็อนุโมทนานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นมาหลายเคสแล้วตั้งแต่ทำรายการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็ดีใจ
อืม
ลดละเลิกไอ้สิ่งที่เคยปฏิบัติเคยทำมา ไม่ว่าจะเลิกกินน้ำมันมะพร้าว
เออห้ามเด็ดขาด
เลิกกินผัก เอ่อ ไม่ไป เอ่อ ไม่มีวินัยในการที่จะไปเข้าเครื่องหรือสุขภาพจิตไม่ดีจิตตก
อืม ค่ะค่ะ
ทุกอย่างก็จะ กลับตาลปัตรกลับเป็นสู่จุดเริ่มต้นก็คือคุณต้องรักษาต่อ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วอาการดีขึ้น คุณต้องมีวินัยในการดูแลตนเองต่อไป ต่อไป ค่อยๆทำไป
ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยเอาไปติดข้างฝาได้เลยอะค่ะเทียบกับครั้งที่แล้วแล้วครั้งนี้เราดูแลตัวเองดีอย่างนี้แต่ครั้งหน้าถ้าเกิดเอ่อ ไม่รักษาวินัยตรงนี้มันอาจจะย้อนกลับไปเป็นของเดิมก็ไปติดอีกอะว่านี่แหละเนี่ยมันมันมันคือมันจะได้เป็นอะไรอะเป็นแบบ เตือนสติเราอะว่า ดี เอ็น เอ ของของเราเป็นอย่างนี้แล้วนะตอนนี้เราต้องระวังแล้วนะ
อืม
แต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้เราก็ดีใจแต่ดีใจนี่ยังละล้าไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องมีอะไรเหนี่ยวนำ
อืม
ให้น้องดีนป่วยอย่างนี้เพราะว่าเด็กสิงคโปร์เนี่ยประมาณ เห็นคุณแม่เขาบอกว่าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วที่เป็นมะเร็งสมองถ้าเด็กผู้ชายถ้าเด็กผู้หญิงก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
เด็กสิงคโปร์ป่วยกันมาก อาจจะเป็นเพราะว่าการแข่งขันสูงไหมคะ
ใช่
หรือว่าอาหารการกินสิ่งแวดล้อม
อุตสาหกรรมทั้งนั้นสิ่งแวดล้อม
ไม่ไม่ค่อยมีต้นไม้
ใช่ ทุกอย่าง
วิธีการใช้ชีวิตที่มันมันคือ
เร่งรีบ
สิงคโปร์นี่ก็คือมามาจากมาจากเมืองจีนเนาะคนคนจีนส่วนใหญ่นี่อพยพมาเยอะ
อืม ใช่แล้วเขาก็อยู่เกาะไง
แล้วก็มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์หรือนวัตกรรมเนี่ยก็มาจากฝรั่งเนาะ
ใช่ใช่
มันไม่มีความเป็นเอเชีย
เขาจะเป็นอืมใช่เขาเขาแบบ
เออ
ออกเป็นไลฟ์สไตล์เขาแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่ง
อือฮึ
แล้วก็บริโภคอาหารอุตสาหกรรมเยอะ
ก็ต้องก็ต้องพยายามค่อยๆลดค่อยๆปรับที่สำคัญก็คือเราเรารู้ตัวเราเองอ่ะให้ดีก่อน
ค่ะ
ดีที่สุดแล้วก็ค่อยๆทำเริ่มต้นจากตัวเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วค่อยๆบอกต่อดีกว่า
ค่ะ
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 อันนี้ค่ะหลายๆคนคงคงกำลังจะเกิดคำถามและก่อนที่เราจะปิดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะคะปฏิวัติความคิดกับ
ค่ะ
Mannature Lab ค่ะ
ค่ะ
คือในมุมมองของนักชีวเคมีอย่างอาจารย์คาบสอนนะคะ เราตรวจเห็นและเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กราฟยุ่งเหยิง จนกราฟมันดีขึ้น เพราะว่ามีการเปลี่ยน ปรับพฤติกรรมเข้าสู่โลกของธรรมชาติบำบัดมากยิ่งขึ้น ใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ มะเร็งนั้นไม่ได้รับอาหาร ไม่ได้เจริญเติบโตอาจารย์มองว่า
ใช่ แล้วก็แถมยังอัดออกซิเจนเข้าไปอีก
อัพเอาออกซิเจนอัดเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งอีก
แถมยังล้างพิษตับอีกอืม
เอ่อล้างพิษตับเอาพิษออกอีก แต่ว่าน้องดีนี่ล้างพิษตับแค่เดือนละครั้งนะคะ
อ่า
แล้วก็ใช้น้ำมันมะกอกปริมาณน้อยๆทำอย่างต่อเนื่องด้วย
อืม
ไม่ได้กินเข้าไปเยอะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่อยๆทำไป จนตอนนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วแล้วก็มีแนวโน้มว่า
ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้น้องดีนเนี่ยเป็นตัวแทนของคนป่วย ที่ต่อสู้ชีวิตแล้วก็ใช้ความรู้องค์ความรู้หลากหลายในการประยุกต์
อืม
ปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ต่อจากนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่ได้มีโอกาสดูแลตรงนี้ตรงนี้อยู่
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าน้องดีน ในความคิดของอาจารย์เนี่ย จะก่อให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงในสังคมวิทยาศาสตร์ยังไงบ้างคะเนี่ย
เขาจะเป็นแรงบันดาลใจ ที่สำคัญ ว่าการต่อสู้กับมะเร็งเนี่ย มัน มันมีแนวทางที่ เราอาจจะเอาชนะมะเร็งได้ในขณะที่ ที่ที่พวกแต่เดิมที่เขาต่อสู้กัน ที่เป็นการแพทย์แผนปัจจุบันที่เรียกว่า conventional medicine ใช้เคมีรังสีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้งร้อยทั้งหมด บางคน ได้บางคนไม่ใช่ เนี่ยน้องดีนจะเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญว่ายังมีทางเลือก ที่อาจจะเอาชนะมะเร็งได้ ตอนนี้ก็ภาวนาว่าขอให้ ดี เอ็น เอ ของน้องดีนเนี่ยถ้าเราตรวจอีกสามเดือนข้างหน้า แล้วมันยังเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็อีกสามเดือนถัดไปเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าเขากำลังจะหาย อยากให้เป็นอย่างนี้นะคะ อัน อันเนี้ยมัน มันจะเป็น มัน มันเป็น เป็นเหมือนตัวบ่งชี้อะ เป็น จะพูด จะพูดภาษาที่เขา ซึ่งเขาใช้กันก็ได้มั้งดัชนีชี้วัด เคพีไอ
ดัชนีชี้วัด
<laughs> ว่า ว่าสุขภาพของน้องดีนเนี่ย อ่า ดูด้วยตาเนี่ยว่าดีขึ้น อ่า อ่า ปั่นจักรยานได้ ยกแขนยกขาได้ อะไรได้ อ่า ไม่ ไม่ ไม่อ่อนแอละ อ่า ออกกำลังได้อะไรได้เนี่ย อ่า แล้วก็อันนั้นมอง มองเห็นด้วยตาเลยนะคะ แต่อันเนี้ยมันมองไม่เห็น แต่มันตอบเราแล้วว่าน้องดีนดีขึ้นจริงๆ
อือฮึ
ทั้งจากภายในแล้วก็จากภายนอก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือ อ่า ถ้ากรณีศึกษาของน้องดีนเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญนะคะ ในนี้ไม่มีเคมีเลย ไม่มีรังสีไม่มีเคมีเลยนะคะ
อือฮึ เท่าเท่าที่เราคุยกันมาพูดกันมานะคะ ไม่มียาแม้สักตัว
ค่ะ ใช่ ไม่มียาเลย
เริ่มต้นจากอาหาร เริ่มต้นจากการหาข้อมูล เริ่มต้นจากการมีวินัยในการปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดละเลิกอะไรที่ไม่เป็นการป้อนให้เซลล์มะเร็งมันเติบโต
ใช่ อืม อ่า ใช่ ใช่ อยู่ในความควบคุมของทีมงาน
อืม อืม อืม
อ่า อาจารย์ปานเทพนะคะ จากคุณตุ๊กเนี่ย ทีนี้ อ่า หน้าที่พี่เนี่ย คือ คือพี่ก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรเลยอะ พี่ก็ อ่า รู้ว่า ketogenic diet เป็นอย่างนี้ เข้าตู้ อ่า อบออกซิเจนเป็นอย่างนี้ อ่า ล้างพิษตับเป็นอย่างนี้ แต่หน้าที่ หน้าที่ของแลบเราก็คือว่า หา หาให้ได้ว่าการกลายพันธุ์มันไปหรือยัง มันเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วมันค่อยๆลดลงไปไหม อันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นเหมือนไม้บรรทัด วัดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุล
อือฮึ
ในร่างกายของผู้ป่วย แล้วก็อันนี้จะชี้เห็นว่าข้อมูลในระดับโมเลกุลเนี่ย มันใช้ได้ เห็นแค่ภายนอก ว่าน้อง น้องยีนดีขึ้นเนี่ยเราก็ดีใจสุดๆแล้ว แต่พอเห็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องพูดละ ไม่รู้จะพูดยังไงละนะคะ
อ่ะน้องดีนจะเป็นจะเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
แล้วก็น้องดีนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังป่วยอยู่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
และเราก็จะทำหน้าที่ที่ดีที่สุดคือการเผยแพร่ข้อมูล
ค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะรู้ข้อมูลเฉพาะตนของคุณผู้ชมเอง ก็อย่าลืมติดต่อ Mannature Lab เข้ามาค่ะ
แล้วเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันจะมียาพวกเคมีบำบัดบางตัวนะ ถ้าใช้แล้วบางคนอาจจะตอบสนองได้ แล้วก็หายได้ แต่มีโอกาสป่วยกลับซ้ำ โดยที่มันมีหลักฐานทางงานวิจัยรองรับ แต่จะมีบางพวกก็คือเขาก็อาจจะหายหายได้เลย แต่จะมีบางพวกอีกที่มียีนบางยีนกลายพันธุ์แล้วไม่ตอบสนองต่อยาเหล่านั้น ก็จะจะหายเหมือนกันหายไปจากโลกนี้เลย ซึ่งมันมีหลักฐานทางงานวิจัย ซึ่งเรากำลังเซตแลบอยู่ เพราะเคยสงสัยว่าทำไมคนบางคนเนี่ยให้ให้เคมีบำบัดบางสูตรบางตัวเนี่ยทำไมหาย แต่บางคนทำไมเสียชีวิตทันที ตอนนี้รู้แล้ว เพราะว่ามีข้อมูลงานวิจัยจากคนตะวันตกเนี่ยช่วยช่วย แต่เพียงแต่ว่าเราไม่เคยอ่านเราไม่เคยเอามาใช้
อืมถ้าหนูสรุปนะ คือสมมติว่าเราเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ เราไม่ควรที่จะเสียเวลาในการนั่งทนทุกข์หรือกล่าวโทษทุกขเวทนาของเราตอนนี้ว่าทำไมฉันจะต้องป่วยทำไมฉันต้องเป็น
อืม อืม อืม
แต่เอาเวลาตรงช่วงเวลานี้ลุกขึ้นมาเลย หาข้อมูล
ใช่
เริ่มต้นจากการหาข้อมูลและนำข้อมูลมาแก้ไขให้เหมาะกับตัวเองเพื่อรักษาโรค
ใช่ มันเป็นยุคของ personalized medicine เป็นการแพทย์เฉพาะบุคคลที่ใช้ข้อมูลเฉพาะบุคคลในการที่จะดูแลวางแผนดูแลสุขภาพของตนเอง อย่างเช่นน้องดีนนี่โชคดีมากเลย พอเราตรวจแล้วบอกได้เลยว่ายาสองตัวนั้น คีโมสองตัวนั้นใช้ไม่ได้ ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์ ยีน ที พี ห้าสาม กลายพันธุ์ต้องต้องไม่ใช้ แล้วก็มาถูกทาง
อือฮึ
แบบที่เราเห็น Data เมื่อกี้
ค่ะ
ก็ปลาบปลื้มแล้วค่ะ ก็มีส่วนร่วมอยู่นิดนึง <laughs> อยากให้แบบ เอ่อ เป็น เป็นให้ให้กรณีศึกษาของน้องดีเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วย
อ่าฮะ
นะคะ
ค่ะ
ทุกท่าน
อ่าฮะ
ไม่ต้องหมดกำลังใจนะคะ บางท่านอาจจะใช้เคมีบำบัดได้หรือรังสีได้ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องปิดทางเลือก อาจจะใช้ร่วมกันได้นะคะ หาสูตรให้ลงตัวได้ แต่จะรู้ได้ไงว่า ขณะนี้เราดีขึ้น หรือเรามาถูกทาง หรือเราไปผิดทางแล้ว การตรวจระดับโมเลกุลแบบที่เราทำมันจะช่วยได้
อือฮึ
มันต้องได้ข้อมูลระดับโมเลกุล ถึงจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อือฮึ
สถานะของ ของ ของที่เราป่วยนะมันอยู่ตรงไหน ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะว่าถ้ามีอะไรที่เป็นคล้ายๆแบบที่เรากำลังนำเสนอเนี่ย จะป่วยหรือกลัวป่วย หรือสงสัยว่าใกล้ป่วยมาปรึกษากับเราได้ แล้วก็เราจะตรวจ เราก็จะตรวจเฉพาะอันที่เราสามารถช่วยช่วยได้ บางอันเนี่ยเราจะปฏิเสธการตรวจด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าเห็นว่าการตรวจอันนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยผู้ป่วยเลยนะคะ แต่ถ้าเห็นว่าการตรวจนั้นจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วย เรายินดีเลยค่ะ หรือคนที่ก้ำกึ่งยังไม่ป่วย เราก็ยินดี ตอนนี้เรามีเคสที่ก้ำกึ่ง แล้วก็ตรวจทั่วไปแล้วไม่เห็นเลยว่า ว่า ว่ากำลังจะป่วย แต่ผู้ป่วยมีอาการเหมือนป่วย แต่เราเห็นที่ระดับ ดี เอ็น เอ ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เรา เราเห็นสิ่งที่ เหมือนเรามีแว่นขยายอะค่ะ มันเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากค่ะ นี่ต้องขอบคุณประเทศ ที่มีการพัฒนาทางไบโอเทคโนโลยีก้าวหน้าเนี่ยค่ะ เราก็หยิบมาใช้ได้ค่ะ เชิญเลยนะคะ ค่ะ นะเชิญเชิญเลยนะคะมาปรึกษาข้อมูลกับ Mannature Lab ได้เลยนะคะป่วยหรือก้ำกึ่งว่าจะป่วย นะคะหรือยังไม่ป่วยนะคะแต่เราเนี่ยอยากจะเรียนว่า เวลาที่เราตรวจคนที่ยังไม่ป่วยหรือก้ำกึ่งจะป่วยเนี่ยเราจะมีกำลังใจมากเพราะเรารู้สึกว่าเเรากำลัง จะช่วย ไม่ให้ ท่านผู้นั้นเนี่ยก้าวเข้าไปสู่การป่วยจริงๆแต่ในส่วนที่เป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ยไม่เป็นไรค่ะมาปรึกษาเผื่อว่าเราจะมีอะไรที่ช่วยกันได้แบบที่เรา ดูแลน้องดีนกันนี่แหละค่ะนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
Mannature Lab ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต โทร สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าว Mannature ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว